วิธีล้างไฟล์ขยะ Facebook นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ความจำในมือถือนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราเข้าไปตรงแอป Facebook ของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปตรงแอป Facebook นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงขีดสามขีดขวามือข้างบนนะครับสำหรับมือถือ Android นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงขีดสามขีดนะครับ แตะตรงขีดสามขีดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจนสุดนะครับ ข้างล่างนะครับ ให้เรามาแตะตรงคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปตรงการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงการตั้งค่าอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาหัวข้อสิทธิการอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะเข้าไปตรงคำว่าเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปตรงคำว่าเบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ วิธีการล้าง cache เคลียร์ cache เคลียร์ขยะ เคลียร์ไฟล์คุกกี้ของ Facebook นะครับ ที่ว่าเราได้เข้าเว็บไซต์ต่างๆ ผ่าน Facebook นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเก็บข้อมูลไว้นะครับ วิธีการลบให้เราแตะคำว่าลบข้อมูลตรงนี้นะครับ จะเป็นการล้างคุกกี้และ cache ในอุปกรณ์นะครับ ในขณะที่เราใช้ Facebook เข้าลิงก์ต่างๆนะครับ มันจะเก็บข้อมูลไว้นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ขยะนะครับทำให้ความจำเครื่องเพิ่มมากขึ้นนะครับ วิธีการลบก็ลบตรงนี้เลยครับ แตะคำว่าลบข้อมูลนะครับ แตะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเวลาที่ว่าเราลบข้อมูลนะครับ ก็จะเขียนว่าวันนี้เวลา สิบเก้าจุดสองสาม ประมาณนี้นะครับ เวลาล่าสุดที่ว่าเราได้เคลียร์ cache ใน Facebook นะครับ บนมือถือนะครับ ก็จะได้ช่วยให้มือถือของเรามีความจำเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการป้องกันเวลาเราเข้าลิงก์เข้าเว็บไซต์อะไรที่เป็นอันตรายต่อ เฟซบุ๊กของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลูกหมูสตูดิโอให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ